มีคนสะดุ้งแน่ ทนายเจมส์เปิดข้อกฎหมายหนึ่งข้อ อ่านจบนี่มันชัดเลย จากกรณีคนดังออกมาแถลงในประเด็นต่างๆ ที่มีความเชื่อมโยงกับ the icon group ในตอนนี้ ล่าสุดนั้นทนายเจมส์ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า ถ้ารู้หรือมีเหตุอันควรจะรู้ว่า สคริปต์ที่ผู้ว่าจ้างให้พูดนั้นเป็นเท็จ และยินยอมให้นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ โดยประการที่จะทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหาย โดนพรบคอมฉ้อโกงประชาชน พรบคุ้มครองผู้บริโภค พรกการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนและฟอกเงิน ติดตามต่อไปครับ ทุกคนยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ จนกว่าศาลจะมีคำพิพากษาถึงที่สุดครับ ต้องบอกว่ามีผู้เสียหายเยอะมาก งานนี้บอสทั้งหลายรอดยากแน่นอนค่ะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ